งามพระแท่นศิลาอาสน์ ถิ่นลางสาดรสดี เมืองพระศรีพนมมาศ แหล่งไม้กวาดตองกง ดงหอมแดงลือจื้อ งามระบือน้ำตกแม่พู และนี่ก็คือคำขวัญของอำเภอลับแลเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สถานีรถไฟศิลาอาสน์ค่ะ
และรายการของเราชื่อ เพื่อนซี้ตะลอนทัวร์
เพื่อนซี้ตะลอนทัว ร์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่อำเภอ
ลับแล
ลับแล
ค่ะ
ลับแลแม่แลลับนะคะแต่นี้นะคะเราก็จะมา มันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน เพราะว่าเราจะไม่พูดภาษาไทย วันนี้เราจะรับ
มีอะไรพิเศษเหรอคะพี่หมวย
เอ้าวันนี้เราก็ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนสิคะพี่อิ๋ว
อยากเห็นแล้วเลยสิคะ
แล้วเราจะไปทำอะไรกันคะวันนี้
ไปเรียนรู้ภาษาเหนือกันค่ะ
อ่าภาษาเหนือมีอะไรบ้างคะ
เอา ขี้จื้อแบบนะ
โอเคค่ะงั้นเราเดี๋ยวเราไปลับแลกันเลยค่ะ
อำเภอลับแล หรือเมืองลับแล เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นจุมชนโบราณตี้มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้กล่าวว่าเดิมเจ้าเมืองแป้และเจ้าเมืองน่านหนีข้าศึกและความเดือดร้อน มาซ่อนตั๋วตั้งจุมชนอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากเป็นตี้ป่ารกร้าง หลบซ่อนตั๋วง่าย และภูมิประเทศเป็นเมืองอยู่ในหุบเขาตี้มีเนินสลับกับพื้นที่ต่ำ คนต่างเมืองถ้าบ่คุ้นเคยกับภูมิประเทศนี้จะหลงทางได้ง่าย อำเภอลับแลจึงเป็นอำเภอหนึ่งตี้มีความสนใจมามากมาย จึงทำให้กลุ่มของข้าเจ้าอยากถ่ายทอดเรื่องราว ภาษา เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอลับแล เพื่อสะท้อนให้ทุกท่านได้เห็นถึงวิถีชีวิต ประเพณี ขนบธรรมเนียม อาหารการกิน และการแต่งกาย เจิญรับชมและรับฟังได้เลยเจ้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอลับแล เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้กับอะไรกันบ้างคะ
เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารค่ะ วัฒนธรรมค่ะ ด้านภาษาค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และการแต่งกายค่ะ
เรียนลับแล อาคารไม้ยกใต้ถุนสูง ประกอบด้วยสามส่วนคือ เรียนใหญ่ ชาน และยุ้งข้าว มีครัวไฟอยู่ทางทิศใต้ มีร้านน้ำอยู่ติดกับครัวไฟ มีบันไดอยู่ทางทิศเหนือ เสาเรียนเป็นเสาไม้ที่ใช้ขวานทำเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม โดยการสร้างเรียนจะใช้สิ่วเจาะหัวเสาเพื่อใส่ตงลอดให้เสายึดกันแล้วตอกลิ่มหนุนให้แน่น เรียนใหญ่ประกอบด้วยเติ๋น หรือที่เราเรียกว่าชานบ้านและห้องนอนซึ่งแบ่งครึ่งกัน ลักษณะสำคัญที่พบในเรียนลับแล หนึ่ง ตัวบ้าน ตัวบ้านนิยมหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ เรียกว่า ขวางตะวัน ไม่นิยมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เรียกว่า ตามตะวัน สอง จัวบ้าน เป็นรูปตาลคลี่ มีความเชื่อว่าใบตาลเป็นใบไม้ที่ใหญ่ที่สุด เมื่อนำมาติดบ้านจะทำให้ร่มเย็นเป็นสุข บางบ้านทำเป็นจั่วเล็กแล้วมุงยื่นออกมาทางด้านหน้า เรียกว่า แข สาม หลังคา มุงด้วยไม้แป้นเกล็ด มีลักษณะเป็นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณหกนิ้ว ยาวประมาณสิบสองนิ้ว ด้านล่างเป็นมุมฉาก ด้านบนมีลักษณะโค้งมนกลม วางเรียงซ้อนกัน เพื่อไม่ให้น้ำฝนไหลลงตัวบ้าน ใต้หลังคาจะมีเทิง เป็นไม้กระดานปูไว้สำหรับวางของ บางบ้านใช้ทำหิ้งผี บางบ้านใช้ทำหิ้งพระ สี่ เติ๋น เป็นห้องโถงใหญ่ ใช้เป็นที่รับแขก ทำบุญ หรือพิธีต่างๆ
การแต่งกายของชาวลับแล การแต่งกายของชาวไทยยวน หรือชาวลับแล นั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้ามาเป็นเวลาหลายร้อยปีจนถึงปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มสวมใส่ในชีวิตประจำวัน หรือออกงานบุญใหญ่ใหญ่
ด้านอาหาร อาหารพื้นบ้านของชาวลับแลมีดังนี้ หนึ่ง ข้าวพันผัก สอง หมี่พัน สาม ข้าวพัน และ สี่ ข้าวแคบ หนึ่ง ข้าวพันผัก ข้าวพันผัก คือการนำผักที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เช่น ถั่วงอก คะน้า กวางตุ้ง กะหล่ำปี หรือผักอื่นๆ ลงบนแผ่นแป้งสุก ปิดฝาไว้สักครู่ เมื่อผักสุกใช้แผ่นไม้แบนๆ ชาวลับแลเรียกว่าไม้หลาบ โดยนำไม้หลาบมาทำเป็นแผ่นแป้ง เป็นมุมห่อผักไว้ เหมือนกับการทำไข่ยัดไส้ ถ้าใส่ไข่ลงไปตีบนแผ่นแป้งที่เริ่มสุกก่อนใส่ผักจะเรียกว่าข้าวพันผักใส่ไข่ ในการรับประทาน ปรุงรสด้วยซอสพริก หรือซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊ว และน้ำจิ้มที่รับประทานกับข้าวพันผัก ซึ่งประกอบไปด้วยพริกแห้งป่น น้ำปลา น้ำตาล หรือจะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว กากหมู และแคบหมูด้วย ก็จะเพิ่มความอร่อยได้อีกทางหนึ่ง สอง หมี่พัน หมี่พัน เป็นการนำเส้นหมี่ลวก คลุกเคล้าด้วยถั่วงอก แคบหมู น้ำปลา น้ำตาล มะนาว และเครื่องปรุงอื่นๆ ปรุงรสตามใจชอบ จากนั้นนำเส้นหมี่ใส่ลงบนข้าวแคบแล้วม้วน และนำมารับประทานได้เลย สาม ข้าวพัน ข้าวพัน คือการนำไม้หลาบมาม้วนแผ่นแป้งสุกแล้วรูดออก รับประทานจิ้มกับซอสต่างๆ ตามใจชอบ สี่ ข้าวแคบ แต่เดิมนั้นข้าวแคบมีอยู่สองลักษณะ คือข้าวแคบธรรมดาและข้าวแคบงา มีทั้งขนาดใหญ่และหนากว่าในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ ชาวลับแลจะเรียกกันว่าข้าวแคบหนา รสชาติออกเค็ม มีส่วนผสมแค่แป้ง เกลือ และงาดำเท่านั้น เวลาจะรับประทานข้าวแคบในสมัยก่อน จะนำไปปิ้งไฟ แล้วบดให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถ้วยรับประทานกับข้าวเหนียว เป็นอาหารที่รับประทานในหนึ่งมื้อได้เลย ในปัจจุบันคือเป็นแผ่นแป้งบางๆ โดยแผ่นแป้งที่ได้มีลักษณะเป็นวงกลม เมื่อแผ่นแป้งสุก นำแผ่นแป้งไปตากให้แห้ง จะได้ข้าวแคบแห้ง มีทั้งแบบธรรมดา และปรุงรส และนำมาฉีกรับประทานเป็นอาหารว่างได้
เจ้าตอนนี้นะเจ้าเฮาก็อยู่กันตีป่ายลับแลแล้ววันนี้เฮาก็มากินข้าวเตียงตีนี้นะเจ้าส่วนเมนูจะเป็นอะไรอย่างนั้น ฮือกิ๊กบอกเลยเจ้า
เจ้า เมนูแรกนะเจ้าก็คือ ตำถาดนะเจ้า ภาษาไทยจะฮ้องว่าตำถาด เมนูที่สองนะเจ้าก็คือ ข้าวพันผักทรงเครื่องนะเจ้า ภาษาไทยก็จะคือข้าวพันผักทรงเครื่องค่ะ
อ่ะได้แล้วนะฮะในในสายแล้วต้อนรับสมาชิกใหม่อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการมาเสียเวลาไปกินกันเลยเจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพระแท่นศิลาอา ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ เราจึงมาไหว้พระทำบุญกันค่ะ เพื่อให้เกิดความสบายใจค่ะ
การแขวนโคมเป็นความเจื้อของคนภาคเหนือที่เจื้อกันว่าคู่รักไหนที่มาแขวนโคมด้วยกันก็จะได้เป็นคู่ครองที่แท้ของกันและกันนะเจ้า และอีกความเจื้อหนึ่งก็คือ คนที่มาแขวนโคมด้วยกันเมื่อตายไปแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันนะเจ้า
แน่นอนเจ้าในเมื่อเรามาอยู่พิพิธภัณฑ์ลับแลแล้ว วันนี้เราก็มี challenge หนึ่งมาให้เปื่อนๆเนี่ยนะเจ้า challenge นี่มี challenge ชื่อว่า
อู้กำเมืองกันแต๊ะ
เดี๋ยวแน่นอนเจ้ากติกามีดังนี้
กำแรกนะเจ้าคือคำว่า รองเท้า
เกียก
อ่า แล้วก็บันได
คันได
อ่า เสาบ้าน
เสาเฮียน
อ่า รถมอเตอร์ไซค์
รถเครื่อง
อ่า แล้วก็ถาด
ขันโตก
อ่า ก่อไฟ
ดังไฟ
อ่า แล้วก็กินน้ำ เออเออกินน้ำ ขออภัยค่ะ ดื่มน้ำ
กินน้
อ่า แล้วก็รับประทานอาหาร
ำ กินข้าว
อ่า คุณพ่อ
อีป้อ
คุณแม่
อีแม่
แม่ยิง
เขาไม่ยิงอ่ะ
เออขอโทษ ขอโทษค่ะผู้หญิง
แม่ยิง
อ่า ผู้หญิงท้อง
แม่มาน
อ่าเก่งมากแล้วก็อะไรนะ มะพร้าว
มาเป้า
อ่า กี่กำเรามึงนับก่อนนะที่สามที่สาม
เขานับอยู่เขานับอยู่
ลืมลืมอู้เออพูด พูดอ่าแล้วก็อะไรนะ พี่สาว
เย้ย
น่า
อ่า
แล้วก็
ได้ได้
บ้าน
เฮียน
อ่าแล้วก็แล้วก็ย่า
แม่ขา
เออ
ผิดนะคะไม่ได้ค่ะ ได้ทั้งหมดกี่คำคะ
สิบหกคำค่ะ
สิบหกคำเจ้า ต่อไปนะคะเราก็จะไปทีมน้องบีมและน้องครีม
เหมือนเดิมนะคะแนะนำวันนี้ได้ภาษาเหนือนะคะจะให้เพื่อนอ่ะเพื่อนบีมพูดคำแรก
อ่าทำไมดูได้อะคะ
ดูได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็ไม้กวาดตองกง
ไม้กวาดตองกง
กล้วยกวนเอ้ยกล้วยกวน
กล้วยกวน
ถูกต้องข้าวแคบ
ข้าวแคบ
ง่ายไปไหม
อ่ะอ่ะเอาโกหก
จุ
เออหญ้า
หญ้า
ต้นไม้
เก่าไม้ เก่าไม้
เฮ้ย
อะไร
ผู้ชาย
ป้อใจ
เออได้อยู่ได้อยู่ บทจะกึด
พี่ ปี้
เออ แล้วก็
ฮะปี้ปี้จะได้
ข้าวพันผักถูกแล้ว
อ๋อพี่
ข้าวพันผัก
ข้าวพันพัก
อ่า
แล้วก็
เอ็ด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 หมดเวลา หมดเวลา
ชนะชนะ
และแล้วเราก็ได้ฝ่ายผู้ชนะแล้วก็คือทีมของน้องกิ๊กนะคะ
ได้เหรอ
สำหรับทีมของผู้แพ้นะคะเราก็จะมีกติกา
กติกาค่ะ
ค่ะกติกาของเรามีอยู่ว่า
โทษของผู้แพ้นะคะ
แล้วก็พิธีกรต้องเต้นด้วยนะคะ ช่วยกัน
เอาเอาไหนคะ
มันต้องสลับ
อ่านดังๆนะคะ
ในเพลงในเพลงดี
ตื้อเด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 
เพลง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 อะไรคะ ไว้ใจได้กา
เราไปเต้นกันที่ป้ายลับแลเลยค่ะ
ไปเลย
ต่อไปนี้นะคะจะเป็น เอ็ม วี การแสดงของสาวครีมและสาวบีมในบทเพลงที่มีชื่อว่า
ไว้ใจได้กา
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวตั้งใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแต่หัวใจ พ่อพ่อผู้จะสาวชาวคงบ่เจ้าใด ไอ้ก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา ค่ะตอนนี้เราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายรายการของพวกเรากันแล้วนะคะก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราสองท่านแรกค่ะ
พี่นางและพี่ทิพย์วิทยากรประจำพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลค่ะ ค่ะและต้องขอขอบคุณอาจารย์สุภการจิวาลักษณ์อาจารย์ที่ปรึกษาประจำรายวิชาภาษาถิ่นค่ะ ค่ะและต่อมาต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
สำหรับรายการ
เพื่อนซี้ตะลอนทัวร์
ขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอขอบคุณและ
สวัสดีเจ้า
แค่เพียงบ่เมินเดือกำเปิ้นแล้วค่ะ หูเจ้าเพียงหน้าตา หูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันวันนี้พอใจมาคอยเฝ้าเป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องใจอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกล จะอู้จะได้บ่ออก